เพลงขึ้นมันก็ขยับแล้ว
เราไปแล้วนะนักแสดงเราทั้งสองท่านครับก็ตัดสินใจก้าวลงสู่บ่อกันแล้วครับ เอาขอเสียงปรบมือนักแสดงเราทั้งสองท่านกันด้วยเออขอบคุณมากครับ
ว่านะคะ โอเคค่ะ
เราก็ที่คุณหมอทั้งสองท่านครับจะทำสิ่งอื่นสิ่งใดเราไปนะครับจะระลึกถึงครูบาอาจารย์กันเสียก่อนครับ
ห้องฉันมาก
หลับตามตำราที่ว่าครับศิษย์นั้นต้องมีครูนะครับนักครูต้องมีอาจารย์ครับ เราเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะเสียเราสามขึ้นสู่ด้านบนเพียงนิดหน่อยครับเพราะว่าตามธรรมชาติครับจระเข้ครับเป็นสัตว์ครับครึ่งบกครึ่งน้ำครับชอบอากาศอันชื้นแฉะครับ เอาละครับในรอบนี้ก็เรามาช่วยกันลุ้นกันเชียร์ครับว่าหมอทั้งสองท่านครับจะรอดปลอดภัยหรือเปล่าครับครับหรือว่าคุณหมอท่านครับจะตกเป็นเหยื่อของจระเข้ ครับเพราะว่าจระเข้ในบ่อนี้ครับเรานำมาฝึกมาสอนกันไม่ได้มันสมองจระเข้มีน้อยนะครับไม่ค่อยมีความทรงจำ
โอ้โห ตรงเฮ้ยแม่งลากจระเข้ลงน้ำ ถ่ายวิดีโอดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ขา โอ้ย อ๋อ
ในการต่อสู้ครับจากจระเข้ครับโชว์ด้วยมือเปล่าครับหมอทั้งสองท่านครับไม่มีเวทมนต์คาถาครับใดๆทั้งสิ้นครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับประกอบกับเคล็ดลับบางสิ่งบางอย่างครับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคุณหมอแล้วก็จะเสนอเป็นฉากแรกครับฉากแรกหมอครับจะสไลด์กับปากจระเข้โชว์ครับรับรับเรียนคุณหมออารันครับ โอเคครับมิสเตอร์รันครับสไลด์ใบก็กระเด็นครับ เอาไม่เราช้ากันแต่จะนับหนึ่งสองสามกัดหรือไม่กัดครับบรูครับ
ว้าย
ว้าวนี่นะครับคนกัดจระเข้ครับกัดไม่กัดปากครับโบไม้โบมือครับ bye bye ครับ bye bye อุ้ยรสชาติเป็นยังไง โอ้รสชาติคุณหมอเราบอกว่าอร่อยครับ เราไปชมฉากต่อไปครับรับหน้าที่คุณหมอเพลินจิตครับคุณหมอเพลินจิตบอกว่าครับจะเอามือนะครับยัดเข้าไปสู่ในปากของจระเข้ครับ รับจากเรียกอยากกระพริบตาครับเพียงเสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้นครับ
ฮะ
ต้อง
โอ้ย จับแน่นๆอยู่ไหมน่ะ เอาใหม่ พอแล้ว เอาแบบเนี้ย ไม่เห็น
ไม่เห็น เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น
เอออีกคนก็ยังอีกคนก็ไม่เอออีกคนก็เห็นอีกคนก็ยังเออจัดไปให้ทั่วถึงอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับผมชื่อฟุ้งฟิ้ง รู้เลยจระเข้ตัวนี้ชื่ออะไร
ดูครับดู
ไปใส่มั่งสิใส่เถอะไม่อยากเข้ากล้องเออเดี๋ยวจับหางอีก
เออใส่หรือไม่ใส่ก็เข้าอยู่ดีละไปเอออยากบ้างเออเอา เออมาดูคุณหมอเธอเออมาดูคุณหมอมันกันบ้างครับหมอเข้าใจแล้วปลอดภัยคือไหมครับ
เด้อดูครับดูน้องๆดูคนนิ้วหัก งับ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 เร็วงับงับ จระเข้กัดกันครับ งับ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 
เสียวที่ผายเลย
อะไรนะครับอ๋อคุณหมอครับ ไปเปลี่ยนกัน
เอาอะไรตั้งเอาขอบคุณมากครับขอบคุณมากอะไร
ครับ
เออแบ่งเพื่อนบ้าง
โอ้โทโอ้สองใบคนละใบเอาไปห้าบาท
เอาเฮ้ยคนละใบเลยเฮ้ย เอาให้เหรียญเออเอาแค่นั้นแหละเออ ช้ากว่าเขาเอาแค่นั้นแหละ ครับขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลเล็กๆน้อยๆครับที่มอบหมอและทั้งสองท่านขอบคุณมากครับ อ่าดูครับดูคุณหมอเพลินจิตครับ
ยับหางเนี่ย
เออเฮ้ยจับหางเฮ้ยจับหางให้แน่นเฮ้ยเอาดูเขายักษ์เขาเอาเฮ้ยอันนี้ก็เกินไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยตบมือข้างในอีกพอพอออกมาเออเอาดีเฮ้ยพอเฮ้ยอีกเอาเข้าไปเออ เอาดูครับดู ปึ๊บว้าวเป็นยังไง อ้าวโคกยูอาซาเออขอเสียงตบมือนักแสดงทั้งสองท่านกันด้วยครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลครับเล็กๆน้อยๆครับที่มอบหมอนทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับ ครับนี่ครับและท่านที่เป็นของเจ้าของแบงค์ครับก็อย่าลืมประชากันแล้วกันครับคุณบอลเราก็จะนำแบงค์ทุกใบครับที่ท่านได้มานะครับเอาเข้าเก็บเก็บด้วยปากของจระเข้ครับเพื่อการสะดวกสราให้กับแขกทุกเกียรติทุกท่านครับเอาไม่ใช่ว่าจะโยนกันเปล่าๆครับอย่าลืมบริหารกันแล้วกันครับยกแบงค์ขึ้นหัวยกเหรียญขึ้นหัวและอธิษฐานนะครับคุณหมอเราก็จะนำแบงค์ทุกใบนะครับที่ท่านได้มาครับเอาเข้าเก็บด้วยปากของจระเข้ครับเพื่อการสะดวกสราให้กับแขกทุกเกียรติทุกท่านและว่าน้องเรียนทุกๆท่านนะครับ เพราะว่าจระเข้ครับเป็นสัตว์โบราณโบราณครับก็คู่กับไดโนเสาร์ครับแต่ว่าปัจจุบันครับไดโนเสาร์ได้สูญพันธุ์ไปหมดครับแต่ว่าจระเข้ครับยังมีวิวัฒนาการตราบถึงทุกวันนะครับเพราะว่าจระเข้ครับเป็นสัตว์มีเขี้ยวมีคมครับเป็นสัตว์โบราณโบราณนะครับเป็นสัตว์มีตำนานครับดังเช่นที่ว่าจระวันกับไก่ทองครับเป็นสัตว์มีเขี้ยวมีคมครับสามารถปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวท่านก็ได้ครับอ่าและท่านที่เป็นของแบงก์ก็จะลืมอธิษฐานกันแล้วกันครับ ไม่ใช่ว่าจะโยนกันเปล่าๆครับยกแบงก์ขึ้นหัวยกเหรียญขึ้นหัวแล้วอธิษฐานครับ อ่าดูครับ
เฮ้ย หัวเรา
โอ้ว้าว เออว่าแล้วไอ้ ถึงกับสะดุ้งเลยนะเออกดอะไรกดมาเออเออเอาเอาไป เอาเออคุณหมอรันอีกทีนึง
โอ้โห
เออ
ทำอะไรวะ
โอ้ดีนะครับ
ไม่
เออจะถามทำไมถามก็ยังอยู่ดี เอาโอเคอีกครั้งหนึ่ง
ทำมันแรงอ่ะ
ครับผมมากครับ thank you วันเล็กทุนเล็ก thank you เลยโซฮอนนาเสียเพิ่มเกียรติทางอีไปค่อยเล่นไปค่อยเสียเสีย ครับแล้วถ้าได้ติดของแบงก์ก็อย่าลืมอธิษฐานกันแล้วกันครับไม่ใช่ว่าจะโยนกันเปล่าๆครับยกแบงก์ขึ้นหัวยกเหรียญขึ้นหัวแล้วท่านอธิษฐานครับคุณหมอเราก็จะนำแบงก์ทุกใบนะครับที่ท่านให้มานะครับเอาเข้าไปเก็บในปากของจระเข้เพื่อการสนุกสราให้กับแขกผู้เกียรติทุกท่านหรือว่าน้องๆเรียนทุกๆคนนะครับ
เหงื่อแตก อะไร
หรือว่าท่านครับจะเรียกคุณหมอแล้วสองท่านครับรับกำมือของท่านได้เลยครับ โอเคครับดูครับ
เออ
วาย
แล้วว้าวเอาขอเสียงปรบมือให้นักแสดงทั้งสองท่านกันด้วยครับ เออสุดยอดจริงๆครับ เออคนอะไรพิลึกกลครับอยู่ดีไม่ว่าดีครับล้วงเข้าไปในปากของจระเข้ฉะนั้น เอามาดูคุณหมอเริ่มเปิดจิตครับจะเอาศีรษะครับยัดเข้าไปเก็บในปากของจระเข้ครับ โอเคครับนี่เธอเปิดจิตครับเฮียอินไซด์ครับพ่อแหลม มาแล้วคุณหมอเพิ่มเดี๋ยวเรามาแล้วจะนำศีรษะยัดเข้าไปนี่นะครับโบกมือนะครับ bye bye ครับ bye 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 จ้าเอาเอาเอาจะทำอะไรคุณหมอโอ้คุณหมอเราบอกว่าจะพลิกตัวกันนะครับฝั่งนี้นะครับเตรียมกล้องวิดีโอครับไปถ่ายก็ได้นะครับเผื่อท่านจะได้ภาพเด็ดครับคนหัวขาดประมาณนี้ครับเออเผื่อได้ภาพเด็ดไปฝากพ่อแม่ที่บ้านนะบันทึกภาพเอาไว้คนหัวขาดครับเออ เอามาแล้วคุณหมอเราก็ไม่รอช้าตัดสินใจพลิกตัวนับกันเลยหนึ่งสองสามขึ้นมาโบกมือ bye bye แล้วว้าว เอาสำหรับแขกผู้เกียรติท่านนะครับที่ชื่นชอบการแสดงเราครับเป็นที่ถูกถูกใจครับมีความประสงค์จะมอบทิปรางวัลให้กับคุณหมอทั้งสองท่านได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์หรือเหรียญได้ครับหรือว่าท่านครับจะทำการสโลโคสรังหรือการโยนเหรียญเข้าปากจระเข้ได้เลยครับเราเห็นจระเข้นอนอ้าปากอยู่แบบนี้ครับส่วนน้อยครับจะโยนเหรียญเข้าปากจระเข้ครับโยนเหรียญเข้าปากจระเข้แล้วอย่าลืมอธิษฐานกันเลยนะครับปรารถนาสิ่งใดขอให้สว่างสิ่งนั้นทุกทุกท่านแล้วนะครับเอาไม่ใช่ว่าจะโยนกันเปล่าๆครับอย่าลืมอธิษฐานครับยกแบงค์ขึ้นหัวยกเหรียญขึ้นหัวแล้วโยนลงสู่บ่อทำการแสดงครับแล้วคุณหมอเราก็จะนำแบงค์ทุกใบที่ท่านให้มานะครับเอาเข้าไปเก็บในปากของจระเข้เพื่อทำการสงเคราะห์สราให้แก่ผู้เกียรติทุกท่านครับโอเค
นั่นไงนู่น
thank you วันนี้จูนเล็ก thank you เลยส่วนนายเสียไปเกียรติอีไปก็เรื่องไปก็เสียเสีย หรือว่าท่านเขาจะได้คุณหมอแล้วสอนท่านรับรักกับมือของท่านได้หรือครับ
อ้าวไม่พอใจครับแม่งโยนเลย
หรือว่าน้องๆครับอยากจะโยนเหรียญเข้าปากจระเข้เชิญได้เลยครับเห็นจระเข้นอนอ้าปากอยู่แบบนี้ครับส่วนน้อยครับจะโยนเหรียญเข้าปากจระเข้ครับโยนเหรียญเข้าปากจระเข้ได้อย่าลืมวันถามกันแล้วกันนะครับปรารถนาสิ่งใดขอให้สวัสดิ์สิ่งนั้นทุกๆท่านแล้วกันนะครับเพราะว่าจระเข้ครับเป็นสัตว์โบราณโบราณครับเป็นสัตว์มีตำนานครับท่านอาจเคยได้ยินครับโบราณกล่าวขานมาว่าครับชาละวันกับไก่ทองครับเป็นสัตว์มีเขี้ยวมีคมครับสามารถปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจาก